สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็ขิมาตามแนวทางลาวพัฒนา เซียนกรุงเทพเนาะพี่น้อง วันพุธที่5ลาวพัฒนา บนก็ออก08ล่างออก09ของเซียนกรุงเทพงวดนี้รุดเนาะพี่น้องจับคู่หลุดแต่เลขวิ่ง บนนี่ให้วิ่ง7กับ8เข้า8เลขออก08ส่วนล่างเลขวิ่งรูด บ่เข้า จับคู่กับบ่เข้า เลขล่างออก09งวดนี้หลุด จับคู่เส้นกรุงเทพ เอาไม้พี่น้องแก้มือไม้ แก้มือไม้มือวัน ศุกร์ที่7 7 2566
รถล็อกมาจอดรถรถล็อก
ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ วันศุกร์ที่7บน วิ่ง บนวิ่งลูด บนวิ่ง รูด7บนวิ่งรูด7กับ8อุ้ย บนวิ่งลูด7กับ8จับคู่บน70 71 72 80 81 82 90 91 92ส่วนตัวเน้น เน้นบน 70 71 72 81 82อันนี้เน้นบนเด้อพี่น้องเน้นบน ล่าง ล่างวิ่งลูด8 9ล่างวิ่งลูด8กับ9จับคู่ล่าง 73 74 75 83 84 85 93 94 95
เอาบ่มีพัดลมสมองคือสิฮ้อน
เอาส่วนตัวเน้นล่างนะพี่น้อง เน้นล่าง 83 84 85 93
ลงมาเฮ็ดผู้เดียวเป็น
94 อันนี้เน้นล่างได้อพี่น้อง เน้นล่าง
ไปเปิดพัดลมอ่ะ แต่เฮ็ดพร้อมกัน
เน้นล่างเด้อพี่น้อง พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อแอดจิตทวน วันศุกร์ที่7กรกฎาคม 2566ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ บนวิ่งลูด7กับ8บนวิ่งลูด7กับ8จับคู่บน70 71 72 80 81 82 90 91 92ส่วนตัวเน้น70
คือสิเห็นตู่หูหู
71 72 81 82 เน้นบนนะพี่น้อง
ยับออกจาก
ล่างวิ่งลูด8กับ 9จับคู่73
เดี๋ยวว่าแก่
74 75 83 84 85 9 93 94 95เน้น83 93 84 94 85เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักกะจัดคัดกระพานอันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเซียนกรุงเทพหลายที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา วันศุกร์ที่7 2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮา โชคๆมันๆรวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยด้วยครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม